เป็นคลัตช์ว่ะเหมือนคลัตช์จะไหม้เลย พี่พี่ พี่ โทษพี่โทษ โทษครับ มันต้องเริ่มท้ายๆหน่อย เด็กช้าจังเลย ต้องหนีมันต้องหนีแหละ บอกแล้วถ้าหยุดปุ๊บ บอกแล้วถ้าหยุดปุ๊บ ได้ไปได้ ล้มกระทั่งแมง โอ้ยเข้าปากเข้าปาก โคตรเหนื่อยอะ ใส่คันนี้ใส่เลย ว้าว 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 ต้องสลับกันนะครับถ้าเราลากคันเดียวยาวเลยมันมันหนักดูคนดูดิ ถ้าขี่คนเดียวยังลำบากเลยหายใจเย็นหายใจเย็นหายใจเย็นเดี๋ยว เอาเบานิ่งนิ่งนิ่งช้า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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยล้มไปแล้ว เฮ้ยไปไร ไป เปิดให้สุดเปิดให้สุด เห็นไหม เอาขึ้นหาย โคตรเหนื่อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนึงไม่แขน ระวังล้อปัดซ้ายนะ เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย ทำไมไม่กำคาด ทำไมพี่ไม่กำคาดเอ้ยไปปล่อยคาด
โหเมื่อกี้ภาพสวยเลยอ่ะ
ผมไม่ได้มองด้วยเมื่อกี้
ลอยอย่างนี้ ลอยหน้าลอย หงายเลย
ขาดช่วงเมื่อกี้เนี่ย
เออเออ มุดเข้าไปรู้เลย พี่ไปจับไว้นะ
ย้ายตูดย้ายตูด บอกแล้วจะเปิดแรง เปิดก็ค่อยเปิด
บางบางดักช่วยดึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แกทำบ้านก่อนดิ
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเกียร์นะ ไม่ต้องปล่อยเกียร์นะ ไม่ต้องไม่ต้องเอาที่ดันดันหน้ากันนะเดี๋ยวผมยกตูด
ย้ายตูดมานี่เอาดันดันหน้าไปนู่นดันหน้าไปนู่นย้ายตูดนี่ เดี๋ยวนะ ตั้งรถไปนู่นตั้งรถไปนู่นเลย ดันไปเลยดันไปเลยเออ ดันไป
ขึ้นหนักหัว
ไปเล็กดันรถไปนู่นเดี๋ยวจะดึงตูดให้ดันรถไปนู่นเออพิงไปนู่น
บางดันตูดลงไว้
เดี๋ยวพังพิงไปนู่นเลย
ดันตูดลงเลย
พิงพิงฝั่งนู้นก่อนมันหนัก พิงพิงฝั่งนู้นปล่อยรถปล่อยรถเออเลย เออ เออ เอา
เมื่อกี้กำลังได้เลย
ดันออกไป ไหวเปล่า
ได้ได้ได้
แฮนด์ได้พับไปแล้วเหรอ ไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยโห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยบัตรดินใส่เต็มอ่ะไม่ได้ดินเลย เปิดแรงนะเปิดแรงลอยนะ เออ ค่อยๆไป ถอยมีใครรอน้ำพ้นนี้ก่อน ขุดขุด ไป ไป โคตรลึกเลยบอกให้ โคตรเหนื่อยอ่ะ หายใจไม่ทัน อันนี้หนึ่งสองเออไปไปไป เป็นคัดว่ะเหมือนคัดจะไหม้เลย พี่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  โทษพี่โทษ โทษครับ